โอเค ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเกมอะไร เกม blox fruit นั่นเองนะครับ ไปเล่นกันดีเดี๋ยวผมตัดเข้าไป โอเคเราก็เข้ามากันเรียบร้อยแล้วนะครับ blox fruit โอเค ไปไอที่ผมเขียนภาษาอย่างนี้เพราะว่าผมนี่ มันเป็นแชท เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะฮะ3 จุดตรงเนี้ย3 จุดกดไป กดตรงนี้แปลภาษา กดไปนี่ แล้วให้ทุกคนเปลี่ยนตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู พิมพ์ถึงแค่มาดู นี่นะครับผม นี่เห็นไหมมันจะขึ้นอย่างนี้ เป็นไงครับ <laughs> ครับเดี๋ยวบอกผมไม่รู้ว่าผมคนไทย ไป เราไปเล่นกันดีกว่า พรุ่งนี้ ผล ฟีนิกซ์ยิ่งจะไอ้นั่นแหละ ผลฟีนิกซ์จะเล่นไอ้นั่น ผลฟีนิกซ์จะไอ้นั่นได้แล้ว มันจะ ตื่น นั่นแหละผลฟีนิกซ์ ไป ผมก็จำไม่ได้เลยว่าไปทางไหนได้คาเฟ่ ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ไปทางนี้ดูเสี่ยงดูเสี่ยงดู ถ้าผมมาตรงนี้ก็ ต้อง set spawn คาเฟ่ด้วย โอ้ผิด ไป ไม่รอตรงนี้ น่าจะใช่ตรงนี้ ใช่ใช่ ใช่เออ เราจะมาถึงสักที ไป set spawn ก่อน มันรอช้าเหลือเกิน ไป แหลกมาก ราวอะไรเขาบอกว่าราวอะไรไม่รู้ สปาวเรียบร้อย ราวอะไรไม่รู้ ราวอะไรไม่รู้สักอย่าง ทำไมคนนั้นผมมองไม่ แสดงไม่ได้อ๋อภาพเราโหลดช้าดิ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำกันดีกว่า ไปกั เดี๋ยว มีใครตามละกันดีละ ไปกัน กัน ผมพาจะทำตื่นซะหน่อย skill นี้ มาเรามาดู skill แรกกัน ผมไม่รู้ combo ไง เดี๋ยวผมชอบ combo ไปมั่วๆ ไปอย่างนั้นต่อยชอบต่อย ลองกด combo ดู เรามา combo กันกด ไม่รู้เขาเริ่มจาก skill นี้ก่อนหรือเปล่า ว่าอยู่นี้หรือเปล่า กดตีใช่หรือเปล่าไม่รู้เรื่องแต่ผมพอรู้อยู่ว่าใช้ผลเนี่ย เราอย่าเพิ่งกดอันนี้แล้วเขาใช้อะไรหมัด ดาบอะไรอย่างเงี้ยให้เรากดหาคีสังเกตนะครับ นั่นแหละคือวิธีข้อเสียมัน เดี๋ยวผมไปเลข2กันเดี๋ยวตัดไปนึงครับโอเคเรามาถึงกันแล้วไปเราจะอยู่ทีมอะไรนะครับ เพื่อความเนี่ย ไป คนเราอย่าดูถูกกัน โอ้ติดป้าย ไป เดี๋ยวผมต้องหาดาบอะไรพวกนี้ต้องใช้โพต้องหาโพ V2 ให้ได้
ไหนอ่ะ
ใช้ดาบเซเบอร์ก่อน ผมใช้ดาบจะเซเบอร์ ถ้าใช้ดาบเซเบอร์มันจะทดสอบสังคมไงวะ มันต้องเป็นเรื่องผู้เล่นกากเนี่ยผู้เล่นกากก็ไอ้นั่นได้ เป็นเผ่าได้ใช่ไหมทุกคนน่าจะใช่คนน่าจะรู้ว่ามันใช่
รู้อ่ะเพิ่งเจอเนี่ย
ไป
นะ
เป็นพระก่อน
นี่เครื่องที่เอาไปให้เนี่ย
ไป มองไม่ค่อยชัดมากอ่ะ
เช็คกัน
มันจะตกหรอคนว่านะมันไม่ตกเห็นไหม น่าจะไปทางนั้นแหละเกาะลิง
เครื่องใหม่แล้วมันใหม่เนี่ย
นั่นไงว่าแหละต้องไปทางนั้นเดี๋ยวแบตผม เหลือ 1% เดี๋ยว ผมปิดคลิปทันที เดี๋ยวผมถ้าผมบอกว่า bye bye แปลว่า แบตผมใกล้จะหมดแล้วไปผิดเกาะวน วนกลับเพื่อ เนี่ยไอ้สกิลเนี่ยมันยังไม่
ของอะไรดีจังอะหัวหลุด
มาถึงกันแล้ว มุย ไปได้หนึ่งสกาย หาผลได้ ครับ ผมลืมชอบลืมอ่ะหาผลเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย ทุกคนน่าจะรู้แน่เลยว่าผมมาจากโลกสอง หาผลได้ครับ ยากจนก็มี หาผลได้ หาผลได้ เขาจะสุ่มใช่ไหมเขาจะสุ่มใช่ไหม มันจะสุ่มแน่นอน นี่สี่เฮดวะมันคือวิปสี่เฮด สุ่มได้ผลดีๆแน่นอนได้ผลเลยค่ะได้ค่ะได้ ได้ผลได้ Please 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 เดี๋ยวเราช่วยคนนี้ก่อน เหมือนเกาะนี้จะมีน่ามีแค่คนเดียวน่าจะมีสองคน เกาะกลางไม่รู้มีหรือเปล่า ก็มีแต่คนโหดหรือเปล่า ไง ใครวะ ใครมาป้วนเปี้ยนแถวนี้วะเนี่ย เอาไงพ่อหนุ่มน้อย เดี๋ยวเขาสู้กับใครวะเนี่ย เดี๋ยว ใครวะเนี่ยใครมาสู้กันวะเนี่ย ฮะ ฮะ อ่ะ ยังไม่เปิด PVP แล้วก็มายังสู้โอ้ มันชั่วจังวะ เฮ้ยโอเคจะฆ่าเป็นพระดีๆนะไม่ให้ฆ่าเป็นพระฮะ จะโดนกระทืบเลย นะ ขอโดนกระทืบบ้าง ต่อยสักนัดหนึ่งอะ แต่เขายังไม่เปิด โอเคแค่นี้แหละขอตัวลาแค่นี้นะคะบ๊ายบาย